เช้านี้สื่อกบธรรมรายงานนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยเหนียวแน่นนะคะแล้วก็จะมีการฉลองครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศด้วยนะคะเช้าวันนี้ก็เลยสื่อกบธรรมนะคะก็เลยมีรายงานค่ะว่าสีกับปูตินนะคะได้แสดงความยินดีกับการประชุมระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะก็ทางด้านสีจิ้นผิงค่ะแล้วก็ปูตินนะคะก็ได้ส่งจดหมายแสดงความยินดี ไปยังการประชุมระหว่างทั้งสองรัฐบาลนะคะทั้งจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ในปีหน้านะคะก็จะมีการฉลองความสัมพันธ์อย่างยิ่งใหญ่ของทั้งสองประเทศครบรอบ 75 ปีเนี่ยแหละค่ะก็ล่าสุดนะคะเป็นความเคลื่อนไหวของท่านผู้นำทั้งสองเนี่ยก็บอกว่าจีนกับรัสเซียนะคะก็มีหน้าที่เป็นเสาหลักค่ะที่จะเดินหน้าระเบียบโลกใหม่ด้วยนะคะในจดหมายก็แสดงความยินดีค่ะสีจิ้นผิงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งปูตินทั้งแล้วก็สีจิ้นผิงด้วยล่ะค่ะก็แน่นอนค่ะถึงแม้ว่าจีนเองนะคะล่าสุดสีจิ้นผิงจะไปพบกับไบเดนในการประชุมเอเปกปูตินไม่ได้ไปก็ตามนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะเหนียวแน่นกอดคอกันมาตั้งแต่เหตุการณ์โลกครั้งที่2แล้วนะคะเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาค่ะเป็นเสาหลักให้กับ เพื่อนๆด้วยนะคะก็เนี่ยแหละค่ะจะครบรอบ 75 ปีแล้วนะคะก็จะมีการฉลองกันค่ะจากอดีตสู่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วยนะคะ การจัดระเบียบโลกใหม่ในเวลานี้ก็จะมีจีนกับรัสเซียแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มขั้วโลกใหม่เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นเสาหลักแล้วก็เป็นแกนนำนะคะ ปูตินเองก็ยินดีค่ะที่จะร่วมมือกับจีนในทุกๆมิตินะคะเป็นความสัมพันธ์ยุคใหม่ที่มีความเหนียวแน่นมากๆเลยทีเดียวละค่ะก็เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสพบกันนะคะสำหรับสีกับปูตินอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะคะแล้วก็กลุ่มขั้วโลกใหม่ในเวลานี้ค่ะก็ มีความแข็งขันมากเลยนะคะในการประชุม ปูตินเองก็จะเข้าประชุม G20 ทางออนไลน์นะคะที่อินเดียเป็นเจ้าภาพซึ่งอินเดียเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มสมาชิก BRICS ด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มหลายขั้วด้วยแล้วก็เข้าควอดกับตะวันตกได้ด้วยนะคะก็เลยวันพุธนี้ก็จะมีการประชุม G20 ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นการพบกันทางหน้าจอระหว่างสีปูตินแล้วก็อินเดียแล้วก็ชาติตะวันตกด้วยหรือเปล่าแต่ต้องดูว่ามีสีจิ้นผิงหรือเปล่านะคะยังไม่แน่ใจเพราะว่าคราวที่แล้วสีจิ้นผิงก็ไม่ได้มาด้วยตัวเองเหมือนกับปูตินนะคะส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าสีจะเข้าร่วมพูดคุยออนไลน์ด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นปูตินอย่างเดียวนะคะก็แล้วก็ล่าสุดกลุ่ม BRICS เองเพิ่งประชุมไปเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานะคะล่าสุดก็มีการเรียกประชุมวาระพิเศษด้วยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะสถานการณ์โลกกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะของการจัดระเบียบโลกใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอเลยนะคะก็มีการเรียกการประชุมนอกรอบนะคะมีการหารือกันมีการร่วมไม้ร่วมมือกันมากกว่าเดิมเนี่ยแหละค่ะ